สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการผู้นำทำจริงนะฮะและวันนี้เองนะครับเป็นเข้าสู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วนะครับแน่นอนว่าเทศกาลที่ดีงามนั้น มักจะมีผลกระทบตามมานั่นก็คือเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะฮะซึ่งอุบัติเหตุเนี่ยเป็นบางครั้งทั้งมีทั้งรุนแรงมีทั้งเลวร้ายนะครับซึ่งส่งผลกระทบต่อทรัพย์สินและร่างกายรวมทั้งชีวิตด้วยนะฮะและวันนี้ปีนี้เทศกาลสงกรานต์นะฮะจะช่วยรณรงค์ลดอุบัติเหตุอย่างไร เดี๋ยวเราไปคุยกับคุณหมอพรหมินทร์กันทิยะนะครับผู้อำนวยการสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุนะครับ สวัสดีคุณอิทธิพัฒน์ด้วยนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับคุณ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หมอฮะ
ครับก็ถือว่าเทศกาลสงกรานต์เนี่ยเป็นช่วงเทศกาลที่เป็นความสุขของคนไทยเราที่จะร่วมกันกลับบ้านไปเฉลิมฉลองแต่ว่าทุกๆปีที่ผ่านมาอุบัติเหตุก็ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและโดยเฉพาะในปีที่ผ่านๆมาการรณรงค์ของเราก็เรียกว่าใกล้ที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็ทำค่อนข้างที่จะว่าปลุกกระแสแล้วก็สร้างความตื่นตัวให้กับคนที่เดินทางพอสมควรแล้วก็เดินทางกลับบ้านกันแต่ว่าอุบัติเหตุเนี่ยมันยังไม่ลดแต่ว่าในปีนี้เราตั้งเป้ากันว่าสงกรานต์นั้นก็จะต้องสงกรานต์เป็นสุขทุกคนปลอดภัยหลักๆแล้ว
ร่วมใจรักษาวัฒนธรรม
การที่จะดำเนินการเรายังนำ เรื่องของการรณรงค์ของปีที่แล้วมาปรับปรุงกันยังไงบ้างครับในปีนี้
ครับ คือ ที่มาของคำว่าสงกรานต์เป็นสุข
ครับ
ทุกคนปลอดภัยร่วมใจรักษาวัฒนธรรมเนี่ย
ครับ
มันก็เป็นผลจากการที่เราทำงานมาหลายปี
ครับ
เราพบว่าสงกรานต์ตอนนี้ หลายครอบครัวไม่เป็นสุข
อืม
ครับ
นะพอมีการสูญเสียปุ๊บอย่างเทศกาล
ทำไมฮะ
อืมฮะ
หนึ่งๆเนี่ย อย่างปีที่แล้วก็สงกรานต์เพียงแค่7วันก็320ศพ
ครับ
นั่นก็แปลว่าใน320นั่นน่ะก็จะมีครอบครัวอีกนับหมื่นนะ
โอ้ ครับ
ญาติพี่น้อง ไม่เป็นสุขละ
อืม
คือแทนที่จะได้เที่ยวก็ไม่ได้เที่ยวละ
ครับ
นะทุกคนไม่ปลอดภัยก็หมายความว่า เราอยากเห็นทุกคนปลอดภัยแต่ว่าที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าทุกคนไม่ปลอดภัยนี่จากปีที่แล้วการเดินทางมีปัญหา
ครับ
อืม
หลายคนบาดเจ็บ 3,000 กว่าราย
ครับ
อืม
แสดงว่าการเดินทางช่วงนั้นไม่ปลอดภัย
ครับ
คนมากขึ้นอันนี้ก็ชัดเจนกับตัวเลขการเดินทางที่มีอยู่ทุกวันนี้นะฮะว่าช่วงเทศกาลตอนนี้ก็เริ่มทยอยออกกันเกือบหมด
อืม ครับ
นะและที่บอกว่า ร่วมใจรักษาวัฒนธรรมสาเหตุมันเพราะว่าปีที่แล้วเราตามดูนะมีหลายพื้นที่เล่นน้ำไม่ปลอดภัยแล้วก็ไม่มีวัฒนธรรม
ครับ อืม ครับ
อืมวัฒนธรรมของการเล่นมันก็เหมือนพฤติกรรมเสี่ยงโดยเฉพาะนักดื่มหน้าใหม่ที่เกิดขึ้นมานี่ใช่ไหมฮะ
ก็มีเกือบทุกเรื่องแหละครับเริ่มแต่เบื้องต้นเริ่มตั้งแต่คิดจะเที่ยวก่อน
อืม
ครับ
ครับครับ
พอคิดจะเที่ยวปุ๊บแทนที่จะบอกว่าตัวเองต้องการความปลอดภัย
อืม
บางคนก็เริ่มจากเตรียมรถเตรียมถังน้ำแข็ง
ครับ
แล้วก็มีเครื่องดื่มของมึนเมา
อืม
อันนี้ตามไปซึ่งตรงนี้ก็เท่ากับว่าไม่ปลอดภัยเริ่มแต่คิดละ
ครับ
อืม
นะพอถึงวันจะเที่ยวปุ๊บการแต่งกายก็ไม่เรียบร้อย
ไม่เรียบร้อย
อืม
ทั้งหญิงและชาย
ครับ
นุ่งน้อยห่มน้อยอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ก็ไม่เข้าใจว่าคิดจะทำอะไร
อืม
นะ
เออ
พอครับ
คิดจะเที่ยวสงกรานต์ซึ่งประเพณีตรงนี้ทั่วโลกเขาขึ้นชื่อเลย
ครับ
ครับ
นะฝรั่งมาเมืองไทยบอกว่าอยากเห็นสงกรานต์มากอยากเล่นสงกรานต์มากเพราะว่า มีชื่อเสียงที่ดี
อืม
แต่พอมาเห็นเมืองไทยปุ๊บเล่นน้ำปะแป้งเขาบอกว่าอันนี้รับไม่ได้
อื
ครับโดยเฉพาะ
ม
คือมันเกินเลยกว่าสิ่งที่เรียกว่าดีงาม
ครับก็อ๋อก็เลยไปกว่าสิ่งวัฒนธรรมอย่างมองสะท้อนกลับไปครับมองดูแล้วครับเพราะว่าปกติสงกรานต์ของเราเนี่ยคือหลายๆคนตอนเนี้ยเยาวชนหรือว่าคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยอาจจะคิดว่าสงกรานต์คือนึกถึงเล่นน้ำแต่ว่า ลืมรากเหง้าความเป็นไทยของเราที่คือต้องกลับไปเจอญาติผู้ใหญ่ต้องกลับไปไหว้บรรพบุรุษแล้วก็เอากระดูกเข้ามาส่งน้ำหรือว่าการไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่เนี่ยตอนเนี้ยทุกคนลืมสิ่งเหล่านี้ไปไปมุ่งถึงการเล่น
รดน้ำดำหัว
คือโดยสรุปเนี่ยสงกรานต์มันเป็นช่วงเวลาของการที่เราจะได้มีโอกาสพบปะครอบครัว
น้ำเพียงอย่างเดียว ครับ ฮะ
ได้รำลึกนึกถึงบรรพบุรุษ
อืม ครับ
นะญาติของเราที่ห่างกันมาหลายปีเพราะฉะนั้นการเดินทางกลับไปบ้านเนี่ยมันมีวัตถุประสงค์ในช่วงสงกรานต์
ครับ อืม
หนึ่งต้องพบผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
ครับ
สองไปหาญาติ
ครับ
สามถือโอกาสเนี้ยทำบุญร่วมกัน
ครับ
นะอาจจะไปก่อเจดีย์ทรายเข้าวัด
อืม
อืม
นะ
ครับครับ
ครับ
คือเป็นโอกาสสั้นๆในปีหนึ่ง นะแต่ทีนี้พอถึงช่วงนี้เด็กก็มักจะนึกถึงการเที่ยวเล่นน้ำ
ครับ
ครับ
แล้วก็เป็นการเที่ยวที่ปีที่แล้วเนี่ยมีข้อความหนึ่งที่หลุดจากปากผู้หลักผู้ใหญ่
ว่าอะไรครับ
ว่าสงกรานต์เดี๋ยวนี้มันกลายเป็นเทศกาลความบ้าคลั่ง
ความบ้าคลั่งของการหรือว่าสงครามกันแน่
โอ้ สงกรานต์สงกรานต์หรือว่าสงกรานต์
<chuckles> ครับ
ใช่ฮะมีบาง
ครับ
ครับเพราะว่าเท่าที่เห็นภาพที่ออกมาเนี่ยครับคุณหมอครับเป็นแบบโหมีการเต้นยั่วมีการดื่มเครื่องดื่ม กินของแอลกอฮอล์เนี่ยมึนเมากันเลยทีเดียวนะฮะ
ใช้คำว่าเต็มไปหมด เต็มไปหมดนะฮะมีสื่อ
อืม
ที่เป็นสื่อสิ่งพิมพ์เจ้าหนึ่งมาพูดกับผมแล้วบอกว่า
ครับ
สงกรานต์เนี่ยมันไม่ใช่สงครามนะ
ครับ
อืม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 
แต่ว่าทำไมทางราชการนับศพทุกวันเลย
อา
ครับ
นะยิ่งกว่าสงครามอีก
ครับ
ซึ่งนี่แปลว่าอะไรแปลว่าความเสี่ยงเนี่ยมันสูงมาก
โอ
ผ้มมีโอกาสได้เดินทางไปในพื้นที่หนาแน่นปีที่แล้วก็พบว่ามันหนาแน่นจริงๆจนคิดว่าไม่น่าจะต้องเรียกว่าสงกรานต์ละ
ครับ
ครับ
แล้วก็การเล่นน้ำการปะแป้งการฉีดน้ำก็ค่อนข้างจะรุนแรง และเป็นอันตรายต่อสุขภาพแล้ว
อืม
อืมเอ๊ะ
ก็ชีวิตเราด้วย
ทางภาคไหนครับคุณหมอ
ก็ภาคกลางนี่แหละครับ
ภาคกลางของเรานี่แหละใช่ไหมครับ
ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล
นี่เลย
โอ้
นี่แหละฮะ
สะท้อนให้เห็นอย่างหนึ่งว่า
ในกรุงเทพเลยนะฮะ ครับ
เทศกาลสงกรานต์เนี่ยจะแตกต่างกับเทศกาลอื่นๆที่เป็นสาเหตุหนึ่งด้วยที่อาจจะทำให้มียอดอุบัติเหตุที่เพิ่มมากขึ้นกว่าทุกๆเทศกาลเหมือนกัน
ใช่ครับคือพอเทศกาลสงกรานต์ปุ๊บเริ่มจากหนึ่งคนเดินทางเยอะขึ้น
ครับ
อืม
มากกว่าเดิมเป็นหลายสิบเท่าตัว
ครับ
อืม
สองคือ เป็นเทศกาลการฉลอง ในสายตาของหลายคน
ครับ
อืมนี่
ต้องดื่มต้องมึนเมา
ต้องเล่นน้ำกัน
ต้องเล่นน้ำ
อ้อ
ซึ่งตรงนี้มันเป็นปัจจัยที่เรียกว่าปัจจัยเอื้อต่อการที่จะได้รับความสูญเสียทั้งหมดเลย
อืม
อืม
ครับ
นะ
ครับ
ปีที่แล้วเราพบว่ามีอาชญากรรมเพิ่ม
ครับ
มีความรุนแรงมีเรื่องของการทำร้ายร่างกาย
อืม
นะในขณะที่เล่นน้ำอยู่
ครับ
อืม
เพราะนั้นก็เกิดจากความมึนเมานั่นแหละเป็นตัวนำ
ครับ
อา
ขอพูดแบบนี้เลยนะคุณหมอเพราะว่าก่อนหน้านี้เมื่อ2-3วันที่ผ่านมานี่แหละมันก็มีข้อห้ามที่เผยแพร่ออกมาแล้วก็ ท้ายสุดเนี่ยตำรวจก็ต้องมาออกบอกว่าไม่ได้ประกาศแบบนั้นอย่างเช่นการห้ามเล่นรถเอารถกระบะออกมาหรือว่าการห้ามขายของริมทางอะไรอย่างเงี้ยโอ้โฮหลายคนพูดอย่างงี้นะว่าจะเป็นจะตายอุ๊ยรับไม่ได้ออกมาพูดผ่าน
ห้ามเอาน้ำขึ้นไปรถกระบะ อืมๆ
Social Media
ครับ
อัดลงเป็นคลิปด่าทอการทำงานของเจ้าหน้าที่
11 มาตรการ
ครับ อันนี้เรามองดูแล้ว <chuckles> มองดูแล้วมันยังไงบ้าง
ผม
ฮะ
ได้มีโอกาสได้คุยกับทางเจ้าที่ตำรวจ
ครับ
แล้วก็ ดูทั้ง 11 มาตรการละนะ
ครับ
ในส่วนข้อ 1 ถึงข้อ 3 ที่พูดถึงเรื่องการห้ามนะจำหน่ายริมทางอะไรพวกนั้นนะ
อืม
คือจริงๆแล้วการตีความผิดไปเองเท่านั้นเอง
ครับ
แต่ว่าเจตนารมณ์ก็คือต้องการจะให้ละเว้นการจำหน่ายสินค้าริมทางที่เป็นอันตรายต่อคนที่เดินทางไปมา
อืม ครับครับ
ครับ
อันนี้ผมคิดว่าสังคมเราน่าจะยอมรับได้
อืม
อืม
การที่มีการขายของริมถนนแล้วก็ก่อให้เกิดอุบัติเหตุนะท่านว่ายังเป็นสิ่งที่ดีควรทำอยู่ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงละ
ครับครับ
นะโดยเฉพาะเส้นทางที่เป็นทางผ่านของรถที่มีจำนวนมากๆเพราะ
ครับ
อืม
ฉะนั้นการจำหน่ายสินค้าเนี่ยตำรวจเขาไม่ได้ห้าม
อา
เพียงแต่ว่าเขาต้องการให้คุณเนี่ยอยู่ในบริเวณที่ไม่เป็นอันตรายต่อคนที่เดินทาง
อยู่ในขอบเขตใช่ไหมอยู่ในขอบเขตที่
ครับ
รวมทั้งร้านค้าและคนที่จอดซื้อด้วย
เขากำหนดเอาไว้ครับ อืมอืม
จริงๆแล้วตามกฎหมายเนี่ยของกรมทางกฎหมายทางหลวงเนี่ยผิดอยู่แล้ว
ครับ
นะการจำหน่ายสินืค้าบนทางเนี่ยข้างทางถนนเนี่ยผิดอยู่แล้ว
อ ม
อืม
เพียงแต่ว่าตำรวจเขาอนุโลมมาโดยตลอด
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่เขาบอกว่าใครที่จำหน่ายติดฟุตบาทติดถนนมากจนเกินไปให้หลบเนี่ย
อืม
ให้ขยับเนี่ยผมว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
ครับ
ถ้าเราจะต้องการให้รถผ่านไปเยอะๆ
ครับ
อืม
ส่วนประเด็นที่สองคือการขับนั่งรถกระบะเล่นน้ำ
อืม อืมครับ
ตำรวจเขาก็ไม่ได้บอกว่าห้ามคุณใช้รถกระบะเล่นน้ำแต่เวลาสื่อเนี่ยเอาไปตีความหมายถึงว่าคนที่ไปพิมพ์เนี่ย
ครับ อ๋อ
มันไปขยายความในทางที่ผิด
อืม
ครับ
จริงๆแล้วการนั่งท้ายรถกระบะเล่นน้ำนะเกิดอุบัติการณ์นะบาดเจ็บเสียชีวิตทุกปีอยู่แล้ว
ครับ
อืม
นะนี่เป็นตัวเลขที่เก็บมาตลอด
อืม
ทั้งเทกระจาดทั้งเห็นภาพที่ออกจากสื่อ
ครับ
นะร้องรำทำเพลงมีถังน้ำอยู่บนหลังคามีอยู่ท้ายรถ
อืม
ซึ่งตรงนี้ก่อให้เกิดอุบัติเหตุมาโดยตลอด
ครับ
ครับเพราะฉะนั้น
หลายคนบอกว่าการเล่นสงกรานต์หรือว่าอุบัติเหตุที่มันจะเกิดขึ้นหรือว่ายอดตายช่วงของสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้มาจากการเล่นน้ำเลย อันนี้คุณหมอยืนยันไหมครับว่ามันไม่ใช่
คือมันก็มีทุกส่วนนะฮะ
ครับ
นะ การดื่มการเล่นน้ำการเดินทางที่ไม่มีขาดการเตรียมการ
ฮะ
อืม
ฮะ
นะฮะการไม่ระมัดระวังนะการนั่งท้ายกระบะก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง
อืม
ครับ
คือจริงๆแล้วท้ายกระบะเนี่ยรถกระบะมันก็ไม่มีอะไรเป็นตัวปกป้องถูกไหม
ครับ
อืมมันโล่งๆเลยครับมีคนยืนรอบๆบางคนก็นั่งตามราวรถกระบะนะครับ
โล่งๆ คือไอ้ขอบท้ายกระบะเนี่ยแล้วนั่งเนี่ย
เออ
เวลารถตีโค้งลองคิดภาพดู
เลี้ยวครับโอ้โหคือต้อง
นะแล้วเบรกกระทันหันเนี่ยมี
ครับ
หน้าทิ่มเลย
คนสาดน้ำเงี้ย
อืม
แล้วมีคนอยู่ข้างทางเอาน้ำสาดแรงๆเนี่ยปลิวตกลงมาเห็นอยู่กับตาอยู่แล้ว
อ๋อ
อา
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่ตำรวจเขาออกมาตรการนี้เขาหวังดีนะ
อานะครับ
ครับ
ครับ
แต่คนที่จะมาต่อต้านเนี่ยเขาเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่า
อืม
อืมเข้าใจคิดว่า
นะ ถ้าไม่เจอด้วยตนเองจะไม่รู้สึก
อืม
อาจจะมองว่าเอ๊ะถ้าสมมุติว่าไม่มีรถกระบะแล้วก็มีน้ำเล่นในรถกระบะเนี่ยอาจจะไม่มีความสนุกในช่วงของเทศกาลสงกรานต์หรือเปล่า
อา ครับ
ก็เล่นได้เพียงแต่คุณจะต้องไม่ประมาท
อืม
อย่านั่งบนขอบ
ครับ
ครับ
แล้วก็ไม่ควรเอาถังน้ำขึ้นบนหลังกระบะแล้วก็ยืนสาดกันแบบนั้นอันตรายครับ
อืม
ครับเพราะฉะนั้นผอครับที่ระหว่างเฝ้า7วันอันตรายที่เฝ้าระวังเนี่ยนะตั้งแต่11ถึง17นี่นะฮะ
ครับที่
ครับ
ทางสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุนะครับมีมาตรการหรือว่ามีโครงการรณรงค์ลดอุบัติเหตุช่วงนี้ยังไงบ้างฮะ
คือเบื้องต้นเนี่ยเราทำหน้าที่ในการสื่อสารและประชาสัมพันธ์ให้กับคนที่ทำงานทั่ว
อืม
ครับ
ครับ
ประเทศ ช่วงแรกๆเมื่อ ตั้งแต่เดือนที่แล้วเป็นต้นมามีการเตรียมการเราผลิตสื่อชุดข้อมูลต่างๆอย่างที่เห็นนะฮะ
ครับครับ
เรากระจายไปให้กับหน่วยงานที่ทำหน้าที่นี้ทุกจังหวัดทั่วประเทศ
ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยนอกจากให้ข้อมูลว่าสถานการณ์ปีแล้วเป็นอย่างไรแล้วก็มีข้อเสนอมีมาตรการที่ภาครัฐดำเนินการ
อืม ครับ
รวมทั้งวิธีการปฏิบัติเบื้องต้นแล้วก็ชี้เห็นปัญหาจุดเสี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆทีนี้
อืม
อืม
คนที่ทำงานก็ได้ไปวางแผนแก้ไข
ครับ
ครับ
นะส่วนที่2เนี่ยเราทำการผลิตสื่อ นะผลิตสื่อก็คือว่า นอกเหนือจากตรงนี้แล้วเนี่ยเราได้ทำงานร่วมกับสสส
ครับ
ในการส่งข้อมูลทางวิชาการไปให้นักนิเทศศาสตร์คนที่เชี่ยวชาญเรื่องการผลิตสื่อเนี่ยเขาออกแบบข้อความที่เห็นด้านหน้าเนี่ยก็สอดรับกับนโยบายนะดื่มบนรถถูกจับแน่
ครับ อันนี้เป็นสติกเกอร์ด้วยเป็นป้ายสื่อสิ่งพิมพ์ด้วยใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
คือสื่อที่เราผลิตก็มีตั้งแต่แบนเนอร์1x3 เมตรนะสปอตวิทยุสปอตโทรทัศน์
อ๋อ
อืม
ครับครับ
นะแล้วก็ป้ายตั้งโต๊ะนะเสื้อยืดรณรงค์รวมทั้งสติกเกอร์แผ่นพับต่างๆ
ครับ
ครับ
อันนี้เราก็มีการกระจายไปทั่วประเทศเช่นกัน
อืม
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นหน่วยงานหลักๆก่อนนะฮะมี
อืม
ฮะ
ตำรวจนะของแต่ละจังหวัด
ครับ
มีสำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด
อืม
และมีสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอันนี้จะเป็นหน่วยงานหลักๆก่อนนอกนั้นก็มีแขวงการทางทางหลวงต่างๆเราส่งไปให้เพื่อให้มีการรณรงค์พร้อมๆกันทั่วประเทศในลักษณะข้อความเดียวกัน
ครับ อืม ครับ
อืม
นะนอกนั้นก็จะเป็นความร่วมมือจากท้องถิ่น
ครับ
ชุมชนที่เขาเห็นว่าทุกครั้งที่เราทำเราจะมีอาสาสมัครอยู่เขาก็มาดาวน์โหลดไฟล์นี้ไป
อืม
เอาไปผลิตใช้
อืม
ฮะ
เอง
ไปเอาไปใช้ในหมู่บ้านคือในระหว่างนี้จะมีการตั้งจุดตรวจใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ
ที่ทางสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุเนี่ยลงไปพื้นที่กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจวางจุดตรวจแต่ละจุดแต่ละจุดหรือเปล่าฮะ
ตัวผมเองคงไม่ได้ถึงลงลึกไปถึงขนาดนั้นแต่เราได้ มาทำงานกับระดับนโยบาย ผมเป็นหนึ่งในคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยถนนเราได้เสนอ
อืม
ครับ
แนวทางการปฏิบัติให้กับจุดตรวจทั่วประเทศ
ฮะ
ครับครับ
ครับ
นะว่าปีนี้อย่างน้อยเนี่ยเต็นท์ต่างๆอยากให้ลดจำนวนลง
เพราะว่าอะไรฮะ
เพราะว่าเอาเท่าที่จำเป็น
ครับเพราะว่าบางเต็นท์เปิดเนี่ยอย่างเช่นช่วงปีใหม่เนี่ยเปิดแต่ก็ไม่มีเจ้าหน้าที่นะครับคุณหมอ
คือ
ครับ
อย่างน้อยเนี่ยเราอยากเห็นหนึ่งคือก่อนจะตั้งเต็นท์เนี่ยมีเอาข้อมูลมาคิดซะก่อน
ครับ
อืม
ล่วงหน้าว่า จุดเกิดเหตุในพื้นที่มันอยู่ตรงไหน
ครับ
มันเสี่ยงอย่างไรพฤติกรรมใดที่เป็นพฤติกรรมเสี่ยงแล้วเอาตรงนั้นมาวางแผนในการที่จะตั้งจุด
อืม อืม
อืม
ว่าเราควรตั้งตรงไหนอย่างไรให้สัมพันธ์กับปัญหา
ครับ ฮะ
ฮะฮะ
เราจะนำจุดอ่อนจากปีที่แล้วหรือว่าการปฏิบัติงานที่ได้ผลจากปีที่แล้วมาใช้กับในปีนี้ยังไงบ้างสำหรับในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ครับ
ครับก็อย่างที่บอกฮะเราเริ่มตั้งแต่การใช้ข้อมูล
ครับ
ให้ข้อมูลเขาว่าควรจะใช้ข้อมูลในการที่จะกำหนดจุด
อืม
ทั้งจุดตรวจและจุดบริการ
ครับ
อันที่สองคือ ปรับวิธีการทำงานของอาสาสมัครที่อยู่ตามจุดตรวจต่างๆ
ครับ
คือลดจำนวนลง
อืม
กระจายกันอยู่ให้มันครอบคลุมเน้นหนักช่วงเวลาที่เกิดเหตุนะ
ครับ
อืมครับ
และก็ทำงานเชิงรุกมากขึ้น
อืม
ใช้วิธีไม่ใช่นั่งอยู่ตามจุดตรวจ
ครับ
ใช้รถออกไปลาดตระเวนนะฮะ
ครับ
เฝ้าระวังตรงจุดที่เป็นจุดเสี่ยง
ครับ
จริงๆแล้วในหมู่บ้านในชุมชนน่ะท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านหรืออาสาสมัครอปพรท่านทราบดีอยู่แล้ว
อืมแล้วก็ครับ
ว่าตรงไหนมีเด็กเล่นน้ำ
อืม
ครับ
ตรงไหนเป็นทางแยกตรงไหนเป็นทางโค้ง
และโดยเฉพาะอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นพวกในหมู่บ้านถนนสายรองนี้มันมากกว่าบนถนนสายหลักแล้วด้วยซ้ำในขณะนี้
เกินครึ่งอยู่แล้วครับเกินครึ่งเนี่ยเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในถนนสายรองชัดเจนอยู่แล้วว่าถนนสายรองเนี่ยมีจำนวนมาก
ครับ ครับ
ครับ
แล้วก็ประชาชนนิยมเล่นน้ำในอีกอย่าง